ซวยตั้งแต่ต้นปี
ตรุษจีนใช้หัวหมู อยากคบดูให้ใช้หัวใจ รอไฟเขียวไฟแดง
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนครับ
ไปวัดมังกรหรือวัดเล่งเน่ยยี่ค่ะกำลังรอไฟเขียวไฟแดงอยู่เพราะว่าเดี๋ยว มีดราม่าทางม้าลาย แก้ชงนะคะเขาก็มีความเชื่อกันว่าให้ปล่อยปลาหน้าเขียงปลาที่อยู่ตามตลาดที่กำลังจะถูกฆ่า แล้วก็ให้เดินทางไปต่างประเทศในช่วงประมาณเดือน ที่เราชงนะคะ แล้วก็จะไปไหว้เทพเจ้าไทยสวยเอียนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวพลอยจะพาไปไหว้กันที่วัดมังกร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง paloypapai วันนี้พลอยจะพาไปไหนพลอยจะพาไปสะเดาะเคราะห์แก้ โชคร้ายทำให้โชคดีขึ้น นั่นก็คือการแก้ชงนั่นเอง ที่วัดมังกรหรือวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ วันนี้เราเดินทางกันมาด้วยรถแท็กซี่ แต่ถ้าบางคนอยากจะมาก็สามารถมาด้วย BTS ลงสถานีวัดมังกรแล้วก็เดินมาแค่เดียวก็ถึงแล้วค่ะ วันนี้เรามากันในธีมชุดอมวยนิคะนะคะ ของจุ๊บสตูดิโอค่ะ น่ารักมากๆ ตึ้น ที่แรกนึกว่าคนจะเยอะนะคะ แต่ก็เท่าที่ดูก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ยังโอเคอยู่นะ ไม่เคยมาเลยอะ แต่ก็จะพามาดูบรรยากาศรอบๆนะ อ๋อ นี่ไงที่เขาบอกว่าก่อสร้างอยู่ตรงนู้น คือตรงนู้นก่อสร้างอยู่ เขาก็เลยให้เข้าตรงนี้แทน มันจะมีประตูเล็กๆนะ ตกแต่งสวยงามมากสามารถมาถ่ายรูปได้นะคะ แต่ว่าต้องแต่งตัวให้สุภาพนิดนึง นี่ระหว่างเข้าเขามีคล้ายๆว่าเหมือนฉีดแอลกอฮอล์ให้ด้วยอ่ะ ทุกคน เหมือนเราเข้าถ้ำอะไรสักอย่าง ไม่ถึงสักที อ๋อทางเดินมันแค่ว่ามันจะแคบจากเดิมหน่อยนึง เขาตกแต่งสวยงามมากเลยอ่ะ โอ้จะเดินสะดุดอยู่เรื่อยเลยค่ะ เดินรถทางเดียวเดินรถทางเดียว ยังไม่ถึงทุกคนตอนนี้เราเดินกัน10 โลแล้วใช่ไหม เวอร์เนาะ เดินไปบ่นไป ใกล้ความจริงแล้ว
ไปร่วมทำบุญนะครับ200 บาทนะ แล้วก็นำเงินไปบูรณะร่วมสร้างวัดนะครับแล้วก็ไปรับดวงน้ำเต้าจากวัดมังกรแล้วว่า
ก่อนอื่นนะคะเราจะหยิบธูปกันก่อน
เอาไว้
เนี่ยค่ะเขาจัดเป็นชุด
เรียกทรัพย์เรียกความสุขความเจริญกันนะท่านนะ
คนละ3 ดอก ก็คือลงชื่อเสริมดวงชะตาส่วนช่องเนี้ย จะเป็นช่องที่สำหรับคนที่เกิดปีชงนะคะก็คือเราจะไปบูชาเทพเจ้าไทสวยเอียะเป็นเทพเจ้าที่ช่วยทำให้ดวงของเราดีขึ้นนะคะ อันนี้นะคะชุดละ100 บาทนี่ค่ะปีที่ชง เอา ที่ยังไม่พอเหรอ อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะเขียนใบฝากดวงกันอันนี้เขาเรียกว่าใบฝากดวงนะคะก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่าเราเกิดปีไหนเพราะว่า สำหรับคนจีนเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องบวก1เข้าไปเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีตารางให้เราเทียบว่า เราจะเกิดปีไหนมาดูกัน สำหรับพลอยเกิดปี 2538 ก็ อันนี้ ปีกุลเขาก็จะให้เขียนเวลาที่เราเกิดด้วย แต่ถ้าใครไม่แน่ใจว่าตัวเองเกิด เวลาเท่าไหร่ก็ให้เขียนคำว่าดีนะคะ เขียนคำว่าดีอย่าไปขีดทิ้ง อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ชงนะคะ เขียนชื่อนามสกุล นำชุดไปไหว้เทพเจ้า อธิษฐานขอพระบารมีคุ้มครอง นำชุดไหว้ปัดตัว 12 ครั้ง นำชุดไหว้ฝากไว้หน้าองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะ เขาจะมีให้เขียนอายุเกิดวันที่เดือนปี เวลาถ้าเกิดไม่ทราบเขียนคำว่าดีนะคะ ปลายปีกุลเป็นปีชง แล้วเขาก็จะมีบทสวดให้ เราจะไปสวดตอนที่เราไปแก้ชง ตรงโน้น ตรงนี้ก็เขียนชื่อนะคะ โอเค
หลังเที่ยงคืนวันที่1ทางวัดจะทำพิธีต้อนรับองค์เทพเจ้าแห่งโชคลาภไถ่ซิง เวลาเที่ยงคืน1 นาทีที่ท่าน
ลงมานี่เลยครับ
โอเค แล้วเขาเอาธูปไปปักข้างหน้าใช่ไหมคะ
กำลังพิจารณากล่าวขอพรอยู่ตรงนี้นะครับนะ
ธูปนี้ยังไม่ต้องจุด
ครับ
ยังไม่ต้อง
เรียกองค์เทพเจ้าแห่งโชคลาภไถ่ซิงนะ
ให้เราทำพิธีแก้ชงเสร็จแล้วเราก็ไปจุดธูปแล้วก็อธิษฐานขอพรพระ
ว่าในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ
ตรงข้างหน้า
ประธานใช่ครับ
ประมาณเที่ยงคืน 1 นาที
แล้วก็ไปปักธูป ใช้3 ดอก
ของวันที่ 31 ก็คือวันที่1 กุมภาพันธ์แล้ว
อธิษฐานขอพรตรงไหนคะ
อธิษฐานขอพรตรงนี้
ซึ่งถือว่า
ตรงนี้เหรอ
แต่ว่า
เป็นวันตรุษ
ไปนู่น
ชุดนี้ต้องมาแก้ชงก่อน
จีน ซึ่งถือว่าเป็นวันตรุษจีนนะ
ตรงนี้ก่อน
ใช่
ครับผมนะ
แล้วก็ไปโน่น
ครับ
ทางวัดก็
ใช่
ขอบคุณค่ะ
จะ
นะคะ เราก็จะเอามาใส่ที่เก็บชุดสะเดาะเคราะห์กัน พอครบ1 ปีเขาก็จะนำไปเผา แต่ระหว่างในปีเนี่ยเขาก็จะนำดวงของเราเนี่ยไปสวด อยู่ตลอดทั้งปีนะคะ สำหรับปีนี้นะคะ ปีชงทั้ง 4 ปีเนี่ย ก็ถ้าเป็นใครที่เป็นปีชงอยู่ในปีนี้เขาก็มีความเชื่อว่าห้ามเดินทางตอนกลางคืน ห้ามทำสิ่ง อัปมงคล ห้ามทำสิ่งผิดกฎหมาย แล้วก็ห้ามไปงานศพนะคะ เราก็แก้ชงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สบายใจ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่พอรู้สึกสบายใจขึ้นมาก ก็เดี๋ยวเราจะไปพาไปกินขนมกันที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง รับรองอร่อยแน่นอน ห้ามปิดคลิปนะคะ ไปกันเลยจ้า ระหว่างทางเพื่อเป็นความไม่น่าเบื่อ เดี๋ยวจะเล่นมุกแป๊กให้ดูเพิ่มอีกนะคะ มุกแรกก็คือ โอ๊ยเสียงหัวใจดังมาก ตรุษจีนใช้หัวหมู อยากคบดูให้ใช้หัวใจ ซินเจียยู่อี่ บอกหมามิ วอไอนี่ บอกกับเธอ มุกนี้เราเล่นให้ทุกคนนะคะ ไม่ได้เล่นให้ใครทั้งนั้น เราเล่นให้ทุกคน เล่นให้คนที่กด subscribe เนื่องจากปีนี้เป็นปีชงของพลอยนะคะ ก็ตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ก็คือแจ็คพอตมาก ตั้งแต่ตอนปีใหม่เนี่ย โดนสุนัขที่บ้านกัด เพราะว่ามันมีอยู่2ตัว แล้วตอนที่พูดังอ่ะ มันมีตัวหนึ่งมันเพี้ยนเพี้ยน มันก็แบบ พอพูดังปุ๊บอะ 00.00 นะ มันกัดพลอยเลยทันที เพราะว่ามันทะเลาะกับอีกตัว ก็คือแบบ โดนกัดอะ แบบโดนกัดแบบงงๆกำลังจะออกไปดูพูอะอยากดูพูอะแต่ทำไมถึงโดนกัดอะ ไม่เข้าใจ หลังจากที่โดนสุนัขกัด ก็ ไปฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า สรุปว่าแพ้วัคซีนอีลิกค่ะ ทุกคนผื่นขึ้นนู่นนี่เต็มไปหมดเลยจนต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาลส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก่อนหน้าปีใหม่พลอยก็แบบว่า โดน แมลงชนิดหนึ่งกัด <laughs> โดนแมลงชนิดหนึ่งกัดที่อัมพวา อยู่ดีๆก็โดนกัด แต่ว่าไอ้ที่แมลงกัดอะไม่เป็นไรไม่เท่าไหร่หรอก น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะตัวอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ แล้ว ก็พอโดนแมลงกัดพ่อเอายาอะไรมาให้ทาไม่รู้พอทาปุ๊บก็แพ้เลยทันที ก็แบบแพ้จนแบบเป็นแผลเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะ ตะคริวกินมือเพราะว่าต้องถือกล้องเอง ไม่ได้เอากิมบอลมา ระหว่างทางเราก็ ผ่านย่านเยาวราชนะ ตอนนี้ เราอยู่ที่ถนนเจริญกรุง 20 กำลังจะไปร้านไฉ่ย้งนะ ตึ้งในที่สุดเราก็ถึงหน้าร้านกันแล้วนะคะ ชื่อร้าน ฉี่ยง เอ้ย อะไรนะ ไม่ใช่ฉี่ยง ไฉยงนะคะ ทุกคนพูดตาม3ครั้ง ร้านไฉยง ไฉยง ไฉยงจ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปนั่งทานขนมกัน หลังจากที่เราเผชิญรถติดกันมามากมายนะคะ เนี่ยดูหน้าร้านเขาก็จะมีคนถ่ายรูปกันเยอะแยะ คือบอกเลยว่าช่วงตรุษจีนคนเยอะมากมากมากจริงๆ แต่ว่า ข้างในเราจะไปดูกันว่าเราคุ้มหรือเปล่า เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ก็รอคิวค่อนข้างนานนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงวันตรุษจีน แต่ก็ สิ่งที่เราได้รับบรรยากาศข้างในที่อยู่ในร้านเนี่ย มันไม่แบบว่าเราสามารถรอได้ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจริงๆทุกคน แล้วก็ที่นี่นะเมนูเขาอ่ะจะใช้เป็น iPad แบบนี้ไม่มีเมนูกระดาษ ซึ่งพลอยก็ว่ารู้สึกว่ามันสะดวกดี นี่ อันนี้เมนู signature ของที่เนี่ยเขาบอกว่ามันชื่อว่าอ้ายยู่ลำไย อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะคะ จะเป็นจานนี้ เราสั่งเมนูนี้ไปแต่ว่า กำลังรอมาถึงอยู่ อ้ายยู่ลำไย อันนี้น่าจะเป็นส้มอะไรสักอย่าง เนี่ยตัวหนังสือเขาอาจจะค่อนข้างเป็นคลาสสิกนิดนึงแต่ว่า ก็ต้องซูมดูนะคะว่ามันคืออะไรหรือว่าอาจจะต้องไปถามพนักงานว่ามันคืออะไรอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้น่าจะเป็นปอเปี๊ยะ เอ้ยไม่ใช่ขนมเปี๊ยะค่ะ ตอนแรกพูดผิดไปรอบนึงแล้ว แต่คราวนี้จะไม่ผิดแน่นอน ขนมเปี๊ยะนะคะทุกคนขนมเปี๊ยะ ไม่ใช่ปอเปี๊ยะ ไส้มันม่วง อันนี้ ไส้อะไร ตึ๊ด กะหรี่ปั๊บ บางเมนูบางวันเขาอาจจะไม่มีนะคะ อันนี้เป็นพวกน้ำ มิลค์ที ของโปรดของทุกคนก็มี เฮ้ยเมนูเขาก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ มันไม่ได้แบบน้อยๆนะ อิ่มอยู่นะทุกคน จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด โอเค หมดแล้ว เดี๋ยวเราเอาไป iPad ไปคืนพี่เขาดีกว่า เดี๋ยวเราจะขโมยกลับบ้านไม่ได้นะอย่างนี้ จึ๊ด ขนมมาแล้วทุกคนดู ดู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  แฟน มาแล้วจ้า อันนี้คืออะไรให้ถ่าย ทุกคนเห็นลำไยไหมลำไยลูกใหญ่ๆแช่เอาไว้ในตู้เย็นไม่ใช่ นี่ อันนี้คือไอ้อยู่ลำไยนะคะ ลำไยของเขาลูกใหญ่มาก เอ้ยอันนี้ไม่น่าจะใช่ลำไยอ่ะพูดผิดอ่ะลำไยคืออันนี้เอาใหม่ repeat repeat ไม่ต้อง repeat อ่ะ อันนี้คือลำไยเดี๋ยวชิมให้ดูนะ มันไม่เหมือนขนมลำไย ทั่วๆไปอ่ะ มันกินแล้วมันรู้สึกกรุบๆ รสชาติหวาน อร่อย อร่อยมากทุกคนต้องมาลอง ทุกคนดูมันมีเป็นทองแบบนี้ด้วยอ่ะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่รังนกหรือเปล่า ทุกคนว่ารังนกไหมอ่ะ มันน่าจะเป็นรังนกนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่คืออร่อยอ่ะ กินอีก ถ่ายเยอะก็เขินนะ คือ อะไรนะ ขนมเปี๊ยะ ไม่ใช่
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ เราจะมาลองกินปอเปี๊ยะกัน
ตกลงเป็นขนมเปี๊ยะหรือปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ
เอ้ยปอเปี๊ยะมันไม่ใช่ผิด
เอ้ย ขนมเปี๊ยะ วันนี้เราก็วนกันอยู่แค่เนี้ยนะคะ ปอเปี๊ยะกับขนมเปี๊ยะแล้วก็ปิดคลิป เรียบร้อย มีสาระคือขนมเปี๊ยะคืออะไร เอ้ย ปอเปี๊ยะคืออะไร เรามากิน เครื่องมันแน่นอะเครื่องมันแน่นกว่าปอเปี๊ยะร้านอื่น เอ้ย ขนมเปี๊ยะร้านอื่นๆที่มันเป็น ส่วนใหญ่ร้านอื่นมันจะมีแต่แป้ง แต่อันเนี้ยมันแน่นอะเขาบอกว่ามันเป็นรสเค็ม เราต้องลองนะ วันหลังจะมาลองรสอื่น เขามีตั้ง4รส กินต่อ ดู เราจะมาชิมน้ำบ๊วย <laughs> มันเปรี้ยวแล้วก็หวานผสมกันลงตัว คือบ๊วยคือบ๊วยจริงๆอ่ะ รู้สึกถึงรสบ๊วยจริงๆ บ๊วยเมืองจีน คือกินแล้วหายเหนื่อยเลยอ่ะ หายเหนื่อยเลยอ่ะ ไปแก้ชงมาแดดร้อน กินน้ำบ๊วย แล้วหลับไป ค่ะ คืออะไรคะตะกล้องคือจะให้กินบ๊วยใช่ไหม อย่าทำร้ายกันด้วยการให้กินบ๊วย อย่ารังแกกันด้วยการให้กินบ๊วยเลย โอเคเราจะมาทำ challenge กินบ๊วยกันนะคะ ว่ามันจะเปรี้ยวเหมือนมะนาวไหม รอสักครู่ ตอนแรกอ่ะมันสีมันดีกว่านี้อ่ะแต่พอมันโดนน้ำแล้วมันละลายไปแล้วอ่ะแล้วอันนี้คืออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ถ้าเรากินบ๊วย มีปัญหา ในที่สุดเราก็ตักบ๊วยเอาแถมผักชีเอาไม่ใช่ผักชี คัดก่อนได้ไหมขอเปรี้ยวแบบนึงมันเปรี้ยว เก็บไปกินที่บ้านได้ไหม Nope. ตากล้องก็ไม่หยุดกล้องค่ะคือปล่อยให้ทำหน้าเปรี้ยวอยู่ได้ ปกติเป็นคนหวานไม่ใช่คนเปรี้ยว พอแล้ว จบแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ช่อง paloypapai กันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันเยอะๆเลยสำหรับปีนี้ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ บ๊ายบาย ตั้งแต่โอ๊ย มี เทียนมีแต่ธูปไม่มี อ้าว ธูปมาแล้ว ทุกคนไปกันเลย ระหว่างทางเราผ่านวัดวัดหนึ่ง เป็นวัดที่มีไก่ นึกถึงเพลงของโหน่ชาชาชา ไก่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 ทำไมไก่มันนิ่งขนาดนี้ ทำไมมันนิ่งขนาดนี้